ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ อะไรยังไงแนวรุกอย่างโหดประกาศ 23 รายชื่อทีมชาติไทยU23 ปีดวลกับทีมชาติจีนนะเมื่องานนี้ Official ประกาศรายชื่อ 23 แข้งทีมชาติไทยU23 ปีชุดอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีน U23 ปี 2 นัดฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคมโดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ 23 นักฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษที่จะพบกับทีมชาติจีน U23 ปีช่วงฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ 6-15 ตุลาคมภายใต้การคุมทัพของโค้ชวังธวัชชัย ณรงค์อ่อนตระกุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนโดยรายชื่อ 23 นักเตะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูณรงค์ศักดิ์เนืองวงศาจากสโมสรอยุธยาชมนพันธ์บุญเลิศจากสโมสรพัทยาศิระเศรษฐ์เอกประทุมชัยสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นภัทรพล ศึกษากิจ จากสโมสรสุโขทัย FC พลเอกมณีกรสโมสรพีทีประจวบ FC อัธพลแสงทองสโมสรนครปฐมชนพัฒน์บัวพันธ์สโมสรบีจีปทุมชานนท์ธรรมาสโมสรบีจีปทุมพิชิตชัยเสียนกระโทกสโมสรโปลิศเทโร FC สพลวงน้อยสโมสรโปลิศเทโร FC วิชั่นอินอารามสโมสรทรูแบงคอกชัยพลอดทนสโมสรสุโขทัย FC กิติพัฒน์กุลประภาสโมสรระยอง FC ต่อมาก็จะเป็นกองกลางนะครับผมคณะขำยกสโมสรเมืองทองธนกิจโชติเมืองปักสโมสรบุรีรัมย์สงครามสมุทรน้ำพึ่งสโมสรปริเทโร FC ยศกรนาคสิทธิ์สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดศิรภพวันดีสโมสรชลบุรี FC ชารวิทย์แซ่เร้าสโมสรพรามแบงคอกตำแหน่งกองหน้าก็จะมีอิครัตสันหรนสโมสรพีทีประจวบ FC ธนาวุฒิโพชัยสโมสรหนองบัวพิษ FC ยศกรบุรพาสโมสรฮองอันยูไนเต็ด ชินเงินภูตันหยงสโมสรสิงห์เชียงรายทางนี้นักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวจะเดินทางมารายงานตัวที่อาคาร FA Thailand วันที่ 6 ตุลาคมและก็ตรวจสมรรถภาพร่างกายณศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยและก็ฝึกซ้อมที่ประเทศไทยอีกครั้งวันที่ 7 ตุลาคมก่อนจะเดินทางไปที่เมืองคุนหมิงประเทศจีนในวันที่ 8 ตุลาคมเพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร 2 นัดโดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ นัดแรก 10 ตุลาคมแข่งขันแบบปิดโดยที่ไม่มีการประชาสัมพันธ์หรือว่าแจ้งผลงานใดๆนะฮะนัดที่ 2 วันที่ 14 ตุลาคมเวลา 16 นาฬิกาณคุนหมิงฮังเกงเทนนิ่งเซ็นเตอร์เมนสเตเดียม โดยการแข่งขันนัดที่ 2 จะมีการแจ้งรายละเอียดให้ทราบเรื่องของการถ่ายทอดสดให้ได้รับทราบกันอีกครั้งในภายหลังในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยU23 ปีในครั้งนี้กันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัตยังไงมาดามแป้งหวังจะสร้างแรงบันดาลใจมอบบัตรฟรีให้กับเยาวชนชมเกมเอเชียนคัพในครั้งนี้โดยการนี้มาดามแป้งได้สานต่อโครงการเยาวชน เพื่อเยาวชนมอบบัตรเข้าชมฟรีให้กับโรงเรียนหรือว่าอะคาเดมี่ล่าสุดนั้นมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหวังสร้างแรงบันดาลใจแก่เยาวชนโดยการมอบบัตรฟรีให้เยาวชนได้เชียร์ทีมชาติไทยในเกมเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 3 ที่จะพบกับไชนีสไทเปณ สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 9 ตุลาคม โดยโรงเรียนต่างๆหรือว่าอะคาเดมี่ที่ขึ้นทะเบียนกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะได้รับบัตรเข้าชมฟรีและก็เป็นการสนับสนุนฟุตบอลระดับรากหญ้าสมาคมโดยที่มาดามแป้งจะมอบบัตรเข้าชมให้กับโรงเรียนหรือว่าอะคาเดมี่ที่สนใจเข้าร่วมชมเกมการแข่งขันฟุตบอลแบบติดขอบสนามโดยมีเงื่อนไขการแจกบัตรดังต่อไปนี้แจ้งความประสงค์ขอบัตรรับบัตรได้ที่ mediafathailand.org ภายในวันที่ 6 ตุลาคมและก็จะมีการอีเมลตอบกลับไปเมื่อทางด้านของสมาคมได้คัดเลือกจะมีจำนวนจำกัดนะฮะโดยสำหรับงานแข่งขันเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ป D matchday ที่ 3 ทีมชาติไทยจะพบกับไชนีสไทเปณ สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 9 ตุลาคมเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และก็แอปพลิเคชัน True Vision Now ทางนี้แฟนบอลที่สนใจสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้ที่ทุกสาขาและก็จุดจำหน่ายสาขาหลัก 11 สาขาหรือว่าช่องทางการจำหน่ายในขณะนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยในการสร้างแรงบันดาลใจในสไตล์มาดามแป้งกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารัตยังไงสะเทือนวงการฟุตบอลไทยเมื่อแฮร์รี่คีเวลดาวรุ่งชื่อดังระดับโลกขึ้นแท่นกุนซือคนใหม่ไทยลีกนะเมื่อสะเทือนวงการฟุตบอลไทยทันทีนะฮะเมื่อพลังการ FC ทีมดังในศึกไทยลีกกำลังสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่เตรียมจะทาบทามแฮร์รี่คีเวลดาวรุ่งชื่อดังระดับโลกทีมชาติออสเตรเลียอดีตแข้งตำนานสโมสรลิเวอร์พูลลีดส์ยูไนเต็ดเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของการลุยศึกทัพไทยลีกในฤดูกาลนี้ โดยก่อนหน้านี้พลังการ FC เพิ่งแยกทางกับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนซึ่งกลายเป็นกุนซือรายแรกที่ต้องอำลาตำแหน่งในฤดูกาลนี้ไปทำให้สโมสรต้องเร่งหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามารับช่วงต่อซึ่งสถานการณ์ของทีมพลังการ FC ในตอนนี้ชื่อของแฮร์รี่คีเวลเข้ามาอยู่ในลิสต์กุนซือใหม่ของพลังการ FC จึงกลายเป็นที่จินตนาจับตามองในวงการฟุตบอลไทยทันทีหากเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นจริงจะถือเป็นการสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญอีกครั้งของไทยลีกที่จะได้ตำนานนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้ามามีบทบาทโดยตรงในลีกสูงสุดของประเทศไทยในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารัตยังไงแอนเดอร์สันโลเปสเหมา4ตุงพาไบรออนซิตี้เปิดรัง เชือดสลังงอไป 4-2 โดยการแข่งขันในศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2 ในฤดูกาล 2025 กลุ่ม G นัดที่ 2 ไบรออนซิตี้เซเลอร์ทีมในสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสลังงอ FC ทีมจากมาเลเซียในวันที่ 1 ตุลาคมโดยเกมแรกที่ผ่านมาเจ้าบ้านไบรออนซิตี้เซเลอร์เก็บได้เพียงแค่1แต้มจากการบุกไปเสมอเปอร์ซิบบันดุง 1-1 ขณะที่สรังงอ FC ยังคงไม่มีแต้มเปิดบ้านแพ้ทรูแบงคอกไป 2-4 ผลเกมการแข่งขันในเกมที่ 2 ปรากฏว่าไบรออนซิตี้เซเลอร์โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมหลังเปิดบ้านเอาชนะสรังงอ FC ไป 4-2 โดยเจ้าบ้านได้ 4 ประตูจากแอนเดอร์สันโรเปสเพียงแค่คนเดียวนาทีที่ 7 13 45+4 และก็ 54 ขณะที่สรังงอได้ 2 ประตูจากคริกเกอร์โมราเอชนาทีที่ 34 ที่จุดโทษและก็ไฟซอนฮาบริมนาทีที่ 73 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึก AFC Champions League 2 นัดต่อไปของไบรออนซิตี้เซเลอร์จะบุกมาเยือนทรูแบงคอกที่สนามทรูบีจีสเตเดียมในวันที่ 13 ตุลาคม เวลา 19:15 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง BG Sport ขณะที่สรังงอ FC จะบุกไปเยือนเปอร์ซิบบันดุงในอินโดนะฮะวันที่ 23 ตุลาคมที่จะถึงนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับผมสรังงอที่มีทางด้านของเควินเดรมลำอยู่นั่นเองนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อญี่ปุ่นประกาศ 27 แข้งอุ่นเครื่องปารากวัยบราซิลไร้เงามิโตมะนะเมื่อทีมชาติญี่ปุ่นภายใต้การคุมทัพของฮาจิเมะโมริยาสึแบโผ 27 นักเตะในการอุ่นเครื่องช่วงเดือนตุลาคมพบปารากวัยและก็บราซิลบอกเลยว่าไร้ชื่อคาโอรุมิโตมะที่บาดเจ็บแต่ยังนำโดยเอนโดคามาดะและก็คุโบะนะโดยสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นหรือว่า JFA ประกาศรายชื่อ 27 นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นชุดทำศึกอุ่นเครื่องในช่วงเดือนตุลาคมภายใต้การคุมทีมของฮาจิเมะโมริยาสึโดยจะลงสนามพบกับทีมชาติปารากวัยอันดับที่ 37 ของโลกและก็ทีมชาติบราซิลอันดับที่ 6 ของโลกในขณะนี้โดยชุดนี้ไม่มีชื่อของคาโอรุมิโตมะปีกจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ยังคงไม่หายจากอาการบาดเจ็บแต่ขุนพลซามูไรบลูยังคงเรียกใช้งานแข้งดังจากยุโรป ทั้งวาตารุเอนโดจากลิเวอร์พูล ทาเคมุสะคุโบะจากเรอัลโซซิดัดและก็ไคจิคามาดะจากคริสตัลพาเลสขณะเดียวกันยังคงมีหน้าใหม่น่าจับตาอย่างทางด้านของโกกิไซโตะจากควีนส์ปาร์คเรนเจอร์และก็จุนโนสุเกะซูซูกิกองหลังดาวรุ่งจากโคเปนเฮเกนที่ถูกเรียกตัวติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกสำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องทีมชาติญี่ปุ่นจะพบกับปารากวัยที่จังหวัดโอซาก้าวันที่ 10 ตุลาคมก่อนจะดวลกับบราซิลวันที่ 14 ตุลาคมซึ่งถือเป็นการทดสอบทีมครั้งสำคัญก่อนจะศึกฟุตบอลโลกปี 2027 ในช่วงกลางปีหน้า และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ